ผมก็เป็นมวยที่ต้องใช้กำลังครับต้อง เดินเข้าหาคนอื่นครับก็ต้องซ้อมเยอะๆซ้อมมากได้เปรียบครับ
กุมารดอยเป็นมวยมีอาวุธหนักทุกลูกครับผมที่สำคัญเป็นคนที่ขยัน รู้หน้าที่การซ้อม ดีมากครับผมแต่ละครั้งที่ขึ้นต่อยมีรายการต่อยครับ เตรียมตัวครั้งแรกก็ทำดูแลร่างกายของเด็กให้มันดีก่อนครับแล้วก็เริ่มวิ่งเช้าก็ออกวิ่ง15หรือ16กิโลครับผมกลับมาก็เตะเป้าเตะกระสอบเล่นเชิงอย่างเงี้ย
ตอนเย็นก็วิ่งมาแล้วก็กระโดดเชือกครับก็กระโดดครึ่งชั่วโมง แล้วก็ชกลมมีปั้ม เตะเป้าครับพอขึ้นไปต่อยมันต้องซ้อมให้หนักๆครับพอขึ้นไปต่อยจะได้สบายครับไม่เหนื่อยเน้นวิ่งเยอะๆครับวิ่งกับเตะเป้ากับปั้มเยอะๆครับเน้น3อย่างนี้ครับ
มวยเดินแน่นอนคือต้องใช้กำลังอยู่แล้วนะครับแล้วก็การเป็นมวยเดินก็ต้องยอมรับก่อนว่า ต้องเจ็บตัวแน่นอนเพราะว่าเดินเนี่ยบางทีไม่ใช่อยู่ดีเดินไปจับตีเขาได้เลยบางทีเดินแล้วต้องไปโดนอาวุธเขาก่อนเพื่อที่จะเราตอบโต้เขาเพราะฉะนั้นแล้วการที่เป็นมวยเดินหนึ่งคือร่างกายต้องแข็งแรงสองต้องทนมือทนเท้าของนักมวยฝ่ายตรงข้ามได้เพราะฉะนั้นแล้วการที่เป็นมวยเดินเนี่ยต้องฝึกหนักกว่ามวยที่ใช้ฝีมืออีกประมาณกึกหนึ่งครับประมาณเท่าหนึ่งครับผม
ซ้อมพลังเอากำลังเยอะๆแล้วก็การอยู่กินบำรุงก็ ถึงทุกอย่างครับผม
กินของที่มีประโยชน์ก็มีพวกนมแล้วก็แบนตอนเช้าก็มีไข่ลวกด้วยครับกิน เสริมเข้าไปครับโปรตีนพวกนี้ครับอันนี้ต้องกินทุกวันครับครบ5หมู่ครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่า นักมวยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่ทำให้กล้ามเนื้อมันเกิดการซ่อมแซมหรือทำให้มีประสิทธิภาพเนี่ยก็ต้องอย่าลืมเรื่องโปรตีนก็คือเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพแล้วก็พวกไข่นะครับก็เป็น2อย่างเนี้ยง่ายๆแล้วเอาไปประยุกต์ใช้กับเมนูเองอาจจะเป็นไก่ต้มไก่ทอดที่เป็นน้ำมันน้อยหรือว่า ไข่ต้มหรือว่าไข่เอาไปทอดแต่ขอให้เป็นน้ำมันที่มันน้อยๆเพื่อไม่ให้ทำให้ร่างกายเนี่ย เอาน้ำหนักที่เป็นไขมันขึ้นมาครับผม
ก็ปัจจัยสำคัญก็มีซ้อมเสร็จแล้วก็กินให้เต็มที่ กินแล้วก็นอนให้เต็มอิ่มครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็จะได้มีแรงซ้อมใหม่ครับ พอใกล้จะชกก็มีการซ้อมหนักมากขึ้นกว่าเดิมครับ2เท่า3เท่าไปครับจากที่เคยทำปกติ
ฝากถึงน้องๆที่อยากจะเรียนมวยไทยการเป็นนักมวยที่ดีครับผมต้องรู้หน้าที่มีระเบียบวินัยครับผมกตัญญูอย่าทรยศวิชาอาชีพตัวเองครับผมจะประสบความสำเร็จทุกๆอย่าง
เวลาเข้าวงการจะทำอะไรนี่ต้องตั้งใจครับ ต้องมีความตั้งใจมีระเบียบวินัยครับ เต็มที่กับการซ้อม แล้วจะได้ดีทุกคนครับ